สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ฮาโลแฟนนะคะ ไพ่ ไม่จะบอกว่าสีไม้เท้า8ไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune ค่ะ เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวกรกฎเนี่ยนะคะ อาจจะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่ พอไพ่พระขึ้นมาเนี่ยศีลเสมอกัน นะคะ ไม่นึกถึงคำนี้คำแรกนะคะ หรืออาจจะได้เจอคนคนนี้จากการเดินทางไปทำบุญนะคะ งานบุญ งานบวชนะคะ สถานที่เขาเรียกว่า ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาวัฒนธรรมอะไรประมาณเนี้ย นะคะแล้วก็ทำให้ได้พบได้เจอได้ทำความรู้จักกัน หรือนะคะในอดีตที่ผ่านมาชาวกรกฎเนี่ยอาจจะได้พา ใครสักคนหนึ่งไปทำบุญร่วมกัน หรือคุณอาจจะไป อธิษฐานขอพรไอโทรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ให้แบบประทานคนรัก ตามสเปค 1 2 3 4 5 นะมาให้สักทีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะหรือนะคะก็อาจจะไปขออธิษฐานว่าขอให้คนคนนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ยที่คบกันอยู่ตอนนี้เป็นตัวจริงนะ นะคะถ้าได้คุยถ้าตอนนี้คุยอยู่ก็ขอให้ได้คบนะอะไรเงี้ยถ้าใครที่คบกันอยู่ก็ขอให้ได้แบบแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณนี้ขอให้เป็นคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ แฮงแมนค่ะ10ดาบนะคะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ เป็นอย่างไรในเดือนมีนาคมนี้จะยังไม่ได้ขยับขยายเขยื้อนเดินหน้าถอยหลัง นะแต่ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เริ่มมี นะใครที่มีปัญหาอยู่ก็ในเดือนมีนาคมนี้ยังไม่เหมาะที่จะหยิบยกมา พูดคุยหรือว่าหยิบยกมาแก้ไขนะคะเพราะมันอาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะ สร้างปัญหาเพิ่มหรือปัญหาที่มีอยู่นั้นจะร้ายแรงมากกว่าเดิมอ่ะก็ได้พอไพ่มันขึ้นมาเตือนแบบนี้แล้วนะคะหรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าค้างเติ่งมานานโฮความสัมพันธ์มานานกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่ชัดเจน นะคะ ปัญหาต่างๆรุมเร้ามากมายแล้วไม่ได้ถูกแก้ไข ซ้ำๆเดิมๆมากเข้ามากเข้า นะ ก็อาจจะมีการตัดสินใจที่จะ นิ่งแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว หลุดโฟกัสไปเลยไปโฟกัสเรื่องอื่นเลยแบบนี้ก็ได้ อาจจะโดนโฮโดนพักในเรื่องราวของความสัมพันธ์ไว้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงค่ะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวกรกฎก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะ1ดาบนะคะ World ค่ะ ไม่สัมผัสได้ถึง พลังงานของการ ตัดสินใจ เด็กถือเหรียญ Emperor ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา และความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเหนื่อย ที่ผ่านมาบุกบ่าฝ่าฟันต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ที่อยากจะต้องประคับประคองและอยากจะไปต่อ อยากให้มันพัฒนาไปที่ทางที่มันดีขึ้นมั่นคงขึ้น เติบโตในความสัมพันธ์นี้ไปร่วมกัน แต่ที่ผ่านมา จนถึงณปัจจุบันนี้มันยังเป็นเด็กถือเหรียญอยู่เลยอะ มันไม่มั่นคงและหยุดนิ่ง นะคะ ยังต้องประคับประคอง ยังกลัวที่จะ ทำความสัมพันธ์นี้ตกหล่นแตกอยู่เลยนะ คุณคิดว่าถ้าหากว่าไปต่อ คุณต้องเหนื่อยแน่ๆแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้น หรืออุปสรรคในความสัมพันธ์ มันจะยังคงแก้ไขไม่ได้ถึงแม้ว่าอยากจะแก้ไขมากๆก็ตามแต่ศักยภาพในการแก้ไขปัญหานี้หรือการให้ความร่วมมือ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ทำอะไร พลังงานไพ่หนึ่งดาบที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับตัวคุณคิดอย่างหนักว่า จะตัดสินใจ move on หรือ จะต้องวนลูปเป็นวงกลมอยู่แบบนี้นะคะเพราะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกที่ มั่นคงแล้วก็ยึดติด กับคนคนนี้มากพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สองถ้วย เขาก็รักคุณนะถามว่าเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมใช่ไพ่สองถ้วยขึ้นมาบอกแบบนั้นนะคะไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ เขายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะไพ่7เหรียญและเป็นไพ่3เหรียญนะคะเขายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์เขาคาดหวังรอคอยที่ จะ ได้พูดคุย ปรับปรุง พัฒนาความสัมพันธ์ เขายังอยากไปต่อถึงแม้ว่ารู้ว่าอุปสรรคข้างหน้ามันคืออะไร นะคะรู้ว่าอุปสรรคข้างหน้ามันคืออะไรเขายังอยากจะไปต่อ เขาไม่ได้อยากที่จะ ที่จะหยุดอะ ถึงแม้ว่า คุณจะตัดสินใจที่จะไปอะ แต่ตัวเขายังอยู่ตรงนี้นะเหมือนตัวเขายังรออะค่ะเหมือนตัวเขายังรอเหมือนตัวเขา อาจจะไม่ได้มีศักยภาพหรือทำอะไรไม่ได้ มากมายนักในความสัมพันธ์นี้เขาได้แต่ รออยู่ตรงเนี้ย มีความรักให้อยู่ตรงเนี้ยหันมาเมื่อไหร่ก็เจออะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่จะให้เขาทำอะไรมากมายนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะติดด้วยเรื่องของฐานะ หน้าตาทางสังคม relationship ต่างๆปัญหาในความสัมพันธ์ ที่ทำให้ตัวเขาขยับเขยื้อนอะไรมากในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แต่เขายัง รอคุณอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ2เหรียญนะคะ The Moon ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ยังคงวนเวียน ไปต่อในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนได้หรือชัดเจนไม่ได้หรือคลุมเครือหรือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือประคับประคองหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่แต่คุณและเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ยังคงวนเวียนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่รอบๆตัวกันอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ <coughs> ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7ไม้เท้า Hermit ค่ะ5ดาบนะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า บางครั้งบางทีเข้าใจว่ามันเหนื่อย เหนื่อยในที่หมายถึงว่าเหนื่อยเราต้องต่อสู้อยู่คนเดียวอะ แล้วเขาก็แบบอ่อนแอยอมแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณก็ลองพิจารณาดูอะค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยศีลที่เขาเรียกว่าเสมอกันอะมันเสมอกันจริงๆไหมหรือมันเสมอกันแค่เรารู้สึกว่ามันเสมอกันแต่ สภาวะแวดล้อมรอบข้างมันไม่ใช่ ลองพิจารณาดูนะคะแล้วลองสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดขัดอะไรตรงไหน พร้อมที่จะสู้ไหมพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ ชาวกรกฎต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจเองนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันนะคะในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ